เตรียมมาวันละประมาณกี่โลคะบ้าบิ่น
บ้าบิ่นก็สิบ
สิบกิโลนะคะ
แป้งสิบ
แป้งสิบกิโลนะ เฉพาะแป้งนะทุกคน ขายมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
ถ้าถามว่าขายมากี่ปีก็ตั้งแต่รุ่นตา
โอ
ตั้งแต่รุ่น้พ่อแต่อันนี้มาประยุกต์เอาใหม่ตอนนี้ตาก็เจ็ดสิบแปดละเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าละ
ค่ะ อืม อ๋อ เขาใส่สองมะพร้าวคือมะพร้าวอ่อนกับมะพร้าวแก่นะคะ
มะพร้าวอ่อนก็เป็นของราชบุรี
นี่ มะพร้าวอ่อนต้องราชบุรีด้วยใช่เหรอคะอืม
ใช่
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดออมสินค่ะที่หน้าเซเว่นเลยนะคะอำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะทุกคนก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ โมจะพามาร้านร้านหนึ่งค่ะทุกคน ซึ่งขายขนมโบราณนะคะ ตอนนี้กำลังยอดนิยมเลยแต่ร้านนี้เขามีทีเด็ดค่ะ เพราะว่าของเขาเป็นแบบโบราณเลยนะคะ แล้วก็เป็นชิ้นเล็กชิ้นจิ๋วค่ะทุกคน มีสองแบบนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นั่นก็คือร้านป้านวลขนมบ้าบิ่นค่ะ อยู่ด้านหลังนี้เอง ป้านวลขนมบ้าบิ่นนะคะ สวัสดีป้านวลด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้ขายเป็นขนมบ้าบิ่นโบราณนะคะ เป็นขนมบ้าบิ่นจิ๋ว
จ้า
หุยนี่ตอนนี้ก็กำลังจะเสร็จแล้วนะทุกคน อันเล็กๆจิ๋วๆนะคะ สูตรโบราณเลยของคนลำปางนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ
อืม ฮะบ้าบิ่นสาวแหละ
อ๋อยี่สิบซาว ซาวก็คือยี่สิบนะทุกคน นี่ มีแบบข้าวก่ำแล้วก็มีแบบ แป้งธรรมดาเหรอคะ
จ้าแถมนะ
อ๋อแถมอีกนะคะสิบ อ่า ราคานะคะสิบสองชิ้นยี่สิบบาทนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ชุดหนึ่งอะค่ะ
เอาสี่สิบบาทค่ะพี่
ได้จ้า
อ่า นี่
ค่ะรวมเลยค่ะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
อื
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ม
ยี่สิบสี่ แถมนะ
นี
ค่ะขอบคุณค่ะแม่
่ โห น่ารักจังเลยไหมคะ แถมตลอดเลย นะคะ อืม
จ้าขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ อื ม
แป้งข้าวเหนียวดำ
ป้านวลค่ะ อันนี้แป้งข้าวเหนียวขาวค่ะ อื ม อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำนี่ค่ะทุกคนมีข้าวเหนียวดำนะคะมีสองแบบ
ใช่
ป้านวลขายทุกวันไหมคะ
ขายทุกวันจ้า
ค่ะกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตั้งแต่ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.ถึงตีหนึ่งตีสองคือหมดแล้วกลับ
อืม หมดแล้วกลับเลยนะคะก็คือเตรียมมาวันละประมาณกี่โลคะบ้าบิ่น
ป้าบินก็สิบ
สิบกิโลนะคะ
แป้งสิบ
แป้งสิบกิโลนะเฉพาะแป้งนะทุกคนขายมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
ถ้าถามว่าขายมากี่ปีก็ตั้งแต่รุ่นตา
โอ
ตั้งแต่รุ่น้พ่อ แต่อันนี้มาประยุกต์เอาใหม่
ค่ะ
ตอนนี้ตาก็เจ็ดสิบแปดละ
อืม
เจ็ดสิบแปด
อ๋อ
เจ็ดสิบเก้าละ
ค่ะมีสาขาเดียวคือตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตรงนี้จ้ะ
เขาเรียกว่าไงอ่ะมีเจ้าเดียวนะคะที่ขายอยู่ที่นี่นะคะ ที่พิจิตรมีขายไหมคะ
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีอ่า
ญาติพี่น้องไม่ได้ขายละ
อ๋อนี่ค่ะแล้วก็มาเกี่ยวอย่างนี้นะทุกคน แล้วดูขั้นตอนต่อไปค่ะ นี่นะคะ แล้วทำการ หยอดค่ะอย่างนี้เลย นะคะ นี่ คือการเกี่ยวอย่างนี้คือว่าแบบว่าเบาแรงเราด้วยเนาะ
ใช่
นี่ค่ะ เป็นภูมิปัญญานะทุกคนนี่ นี่ค่ะ คือหนึ่งถุงก็แบบหยอดหมดพอดีนะคะ นี่ค่ะ เขาหยอดกันอย่างนี้เลย อืม เขาใส่สองมะพร้าวคือมะพร้าวอ่อนกับมะพร้าวแก่นะคะ
มะพร้าวอ่อนก็เป็นของราชบุรี
นี่ มะพร้าวอ่อนต้องราชบุรีด้วยใช่เหรอคะอืม
ใช่
อ๋อไม่ใช่ว่ามะพร้าวที่ไหนก็ได้ต้องราชบุรีใช่ไหมคะอืม
<laughs> ไม่ ได้ทุกที่
อ๋อได้ทุกที่นะคะแต่
ขอให้เป็นมะพร้าวน้ำหอม
อ๋อค่ะนี่นี่ก็คือถุงนึงนี่ได้หนึ่งเตาพอดีเลยใช่ไหมคะ
บ้านแพ้วก็ได้ ใช่หนึ่งเตา
เออ
สวยมาก
สวยงามใช้เวลานานไหมคะกว่าจะสุก
ไม่นานแป๊บเดียว
สองนาทีได้ไหมคะแม่
เกิน น่าจะเกินสองนาทีนะ
น่าจะเกินสองนาทีนะคะ นี่อ้าวอ้าวมาดูกันค่ะ
จ้าบ้าบิ่นจ้า ชิมได้นะ
นี่แม่บอกชิมได้นะคะ
ชิมไป ชิมไหม
อืม
ใช่ บ้าบิ่นโบราณ อันนี้ของโบราณนะ
แม่คะแล้วทำไมมาอยู่เชียงใหม่อะคะเป็นคนพิจิตรเออ
ลำปาง
เอา
<laughs>
<laughs> แม่คะทำไมมาอยู่ลำปางอะคะ
อ๋อตาม ตามแม่มา แม่กับพ่อมาขายของที่นี่ แม่กับพ่อเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะ
อ๋อ
ก็ชอบแบบ
อืม
จังหวัดที่มีตลาดเยอะ
ค่ะอืมก็เป็นครอบครัวค้าขาย
ๆเป็น ใช่ ครอบครัวค้าขาย
นะคะ อยู่ตรงนี้หอมมากๆเลยค่ะ
ใช่ไหม <laughs> ชิมอีกได้นะ
คล้ายๆขนมแบบ ถ้าสมมติเราไม่รู้นะ เหมือนแบบขนมที่ใส่กล้วยอ่ะ
อ๋อ
มันจะหอมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่คล้ายๆ
คล้ายๆเนอะแม่เนาะ
คล้ายๆใช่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 
อืม นี่ค่ะ เป็นบ้าบิ่นจิ๋วนะคะ ที่แรกที่โมเคยเห็นนะคะ แล้วก็แบบโบราณด้วยตั้งแต่รุ่นคุณตาเลยอะค่ะ อืม นี่ค่ะ
เยอะไหม
อืม ใส่มะพร้าวเยอะมากๆเลยทุกคน
แล้วได้กินมะพร้าวแบบอร่อยมากเลยค่ะ
อืม นี่นะคะ โหสุกแล้วเหรอคะ
สุกแล้วจ้า
โอ้ไวมากทุกคน สุกแล้วนะคะ นี่แม่ทำเร็วมากค่ะ
มันไหม้เขาก็ไม่เอา
นี่ เออ อันไหน อันไหนที่ว่ามันแบบว่าไหม้หน่อยแม่ก็ไม่เอาใช่ไหมจ๊ะ
ใช่เคลียร์
นี่ อ่าแม่เคลียร์ตลอดนะคะ อันนี้กินทั้งสองสีเลยค่ะ นี่ นี่ นี่นะคะ รูปดงรูปดาวก็มีนะคะ
ใช่ดาวน้อยผ่อนนาน
ดาวน้อยผ่อนนาน แม่เล่นมุกแล้วหนึ่ง
<laughs>
คนละดาวกันค่ะแม
อ๋อเหรอหรือ
่
ไม่เป็นไรนะ
เหลือไปเหลือมา แค่ชอบเลยแคบๆอะ นี่คือสิ่งที่ทำให้ พิธีกรหยุดพูดได้ คือเอาไฟโขกหัวเลย
น้ำมันแม่ใช้เป็นน้ำมันธรรมดาหรือน้ำมันมะพร้าวอะคะ
น้ำมันพืชน้ำมันพืช
น้ำมันพืชธรรมดาเลยนะคะ
ใช่
อ๋อ
มันไม่ได้
แต่ก็ไม่อมน้ำมันนะแม่นะ
มันไม่เปลืองไงเพราะว่ามันลงมาอยู่นี่หมด
อ๋อ เพราะว่าแม่ทำแบบเตาเป็นแบบเอียงไว้นะคะ
ใช่
อืม นี่ อ้าว นี่แม่เขาก็จะแบบว่าเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ แม่ก็จะน้ำมันนะคะ มาเทนะคะ ราด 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 อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวดำ ชืบใส่ลงไปค่ะ นี่ นี่เต็มแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วทำไงคะ เขาก็จะห้อยค่ะ นี่
ห้อยเหมือนเดิม
ห้อยเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ นี่ ห้อยเหมือนเดิม อ่ะ เสร็จแล้วก็จะ นี่ อย่างนี้เลยค่ะ
อันแรกมันจะเป็นสีขาวอยู่ก่อนแล้ว
ค่ะ
เริ่มจะเป็นสีดำละ
อ๋อ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดำใช่ไหมคะแม่
ใช่
นี่
ทำไง ทำไง
ลูกค้าเคยซื้อสูงสุดนี่ประมาณกี่ชุดอะคะแม่
เยอะอยู่ <chuckles>
ซื้อแบบไปเลี้ยงกันอะไรอย่างเงี้ยนะแม่เนาะ
ซื้อแบบใช่ใช่แล้วก็ไปทำจ้างไปทำข้างนอกสถานที่ก็ไป
จ้างไปทำนอกสถานที่ด้วยนะคะ ที่แม่บอกขายปลีกและส่งขายอะไรปลีกส่งอะคะแม่
ก็ขายย่อยแล้วก็ขายส่งก็ขายรอบดึก
อ๋อ ขายแบบสำเร็จรูปใช่ไหมคะแม่
ใช่ แพ็คใส่ถุงให้เขา
อ๋อ อ๋อ แพ็คใส่ถุงให้พร้อมเลย
ใช่ทีละห้าร้อยสามร้อยสองร้อยแล้วแต่เขาสั่ง
อ๋อ ค่ะแม่ อ๋อ นี่นี่ โอ้โห เรียบร้อยนะทุกคน เตานึงได้ประมาณกี่ชิ้นนะคะแม่
ตัวนี้น่าจะอยู่ที่แปดสิบ
แปดสิบชิ้นนะคะนี่
เพราะว่าเหล็กมันมีเป็นร้อยอะแต่มันหาย
อืม เหล็กหายไป ทำไมหายอะแม่
สูงไป
อืม
กัน
อืม อันนี้ใช้ไฟแรงหรือไฟเบาอะคะแม่
ไฟ ไฟประมาณเนี้ยไฟบอกกลาง
อ๋อ อ๋อค่ะ อ่า นี่นี่แม่เริ่มคว่ำแล้ว แม่ขายคนเดียวเลยใช่ไหมคะ
ๆใช่
อืม นี่นี่อยากให้ทุกคนมาลองค่ะ เป็นบ้าบิ่นจิ๋วสูตรโบราณนะคะ ว่าถ้าแบบสมัยใหม่นี่เนาะเขาก็จะทำเป็นแบบชิ้นใหญ่ๆกัน แล้วก็เป็นมะพร้าวชิ้นใหญ่ๆอะค่ะ แต่คืออันนี้มะพร้าวชิ้นเล็กนะคะ แต่อัดแน่น มะพร้าวชิ้นเล็กแต่แน่นมากนะคะ นี่ ตั้งแต่รุ่นคุณตาแล้วเหรอคะที่ขายจิ๋วๆอย่างเงี้ยค่ะแม่
ใช่อ๋อคุณตายังเป็นวงกำไลอยู่
อืม อ๋อยังเป็นวงกำไรอยู่
ใช่ประมาณแค่นี้
อ๋อ
กำไรก็งงกำไรแขนอะ
อ๋อ อ้าวแล้วทำไมถึงแบบเอ่อปรับมาเป็นวงกลมอย่างเงี้ยค่ะแม่
ของแพง
ของแพง <laughs> นี่นะคะ ตรงๆกันแล้วค่ะนะแม่เนาะเออ
ตรงๆเลย
ตรงๆเลยนะคะ เลยต้องหาพิมพ์อะไรที่มันเท่าๆกันใช่ไหมแม่อืม
ใช่
อ่า น่ากินไหมทุกคน นี่ค่ะ
ส่งต่างจังหวัดได้นะ
ส่งต่างจังหวัดได้
ใช่
ส่งออนไลน์ใช่ไหมคะแม่ อืม
ส่งพวกเคอรี่พวกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะคือแม่จะซีลไปเหรอคะ
ได้หมด
จะแพ็ค
อ่าแพ็คแพ็คไป
แล้วก็ไปอุ่นในไมโครเวฟเหรอคะแม่
ใช่
อ๋อ นี่เขาขายออนไลน์ด้วยนะทุกคนนะ เออ คุณแม่ขายออนไลน์นะคะ
มะพร้าวนี่ขูดกระต่ายหรือว่า
โม่
อ๋อโม่
ขูดขูดเป็นเส้นแล้วก็โม่
อืม ค่ะ อืม นี่แป๊บเดียวเองทุกคน ไม่นาน อ่า มีสีต่างกันนะคะทุกคน ถ้าเป็นเนี่ยข้าวเหนียวข้าวก่ำนะมันก็จะเป็นแบบสีออกแบบเทาๆม่วงๆนะคะ โอ้น่ากิน นี่ค่ะ
อืมอันนี้ดอกสวยมากเลย
สวยมากค่ะแม่ หนูชิ้นนี้แหละ <laughs> ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
<laughs> อืม
นะคะ อืม นี่ ช่วยอุดหนุนนะคะ นี่นี่เป็นข้าวเหนียวดำชุดหนึ่ง นี่นี่เดี๋ยวดูใส่ถุงนะ อ๋อ อ่า นี่ชุดหนึ่งละ ต่อไปเป็นข้าวเหนียวขาวค่ะ นี่ แม่มีสอนสูตรไหมจ๊ะ มีสอนสูตรด้วย ทุกคนมีสอนสูตรด้วยนะคะ
สอนสูตรสูตรก็จะแพงๆหน่อยนะ
อ๋อ ค่ะ ก็โทรมาหาแม่ได้เนาะ
ได้
เขารับสอนสูตรด้วยนะทุกคน นี่ นี่เบอร์โทรนะคะ รับสอนสูตร
ใช่แล้วก็เข้าไปใน Google ก็ได้นะเข้าไปใน
อ่า
Google แล้วก็กดลงไปว่าขนมบ้าบิ่นลำปาง แล้วก็เลื่อนลงมา
ค่ะ
แล้วก็จะเจอว่าป้านวลขนมบ้าบิ่น
ค่ะ อ๋อ ป้านวลขนมบ้าบิ่นนะคะ
จะ ใช่
ยี่สิบสองถุงนะคะ
สิบสอง สามถุงห้าสิบเอาไหม
อ่า
โอเค
สามถุงห้าสิบนะคะเนี่ย ลูกค้ามาเรื่อยๆนะทุกคน นี่มาอีกแล้วค่ะ อืม
ฮะ ข้าวไปซื้อข้าวอะไร ห้าหก
อืม
ยังหกหกเจ็ดแปดเก้า
<laughs>
สิบสิบเอ็ดสิบสองแถม
ที่ต้องใช้สมาธิยังสูงเลยนะคะ อ่า
หนึ่ง
นี่สามถุงห้าสิบเลยเนาะ
สองสามสี่
ยิ่งซื้อมากยิ่งลด
ห้าหก เจ็ดเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ม
สิบสามชิ้น แถม
อ๋อแถมอะแม่แถมแถมก็คือ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่ตรงตามนั้นหรอกแถมเห็นแถมตลอดเลยนะคะ
ใช่
รับออกงานนอกสถานที่ด้วยนะคะ มันจิ๋วมากเลยทุกคนเนี่ยประมาณประมาณเหรียญสิบได้แล้วก็แบบ หนาประมาณหนึ่งเซนอ่ะกินเลยค่ะ อือหือ ทิ้งไว้นานยังแบบนุ่มอยู่เลยอะข้างนอกกรอบข้างในนุ่มค่ะ อืม อือหือ ทุกคนคะกัดไปมี texture ให้เคี้ยวเป็นแบบคล้ายๆเชิงมะพร้าวแก่มะพร้าวอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแบบกรุบๆนะแล้วก็ไม่หวานมากค่ะอร่อยนะคะมีความหอมมะพร้าวแล้วก็แป้งน้อยค่ะทุกคน อือหือ กัดไปมีแต่มะพร้าวอันนี้เป็นแบบแป้งข้าวก่ำคือข้าวเหนียวดำอะค่ะ อืม ต่อไปเดี๋ยวมากินแป้งข้าวเหนียวขาวกัน เหมือนคล้ายๆขนมถั่วขนมกล้วยอะไรเหมือนกันนะเนี่ยค่ะ แต่รสสัมผัสคือแบบบ้าบิ่นของแท้แล้วก็มะพร้าวเน้นๆ อือหือ อืม ชอบมาก อือหือ ยิ่งกินยิ่งเพลินยิ่งหอมมะพร้าว เขาทำมะพร้าวชิ้นแบบเล็กๆๆๆๆอะไรอย่างเงี้ย ความเห็นส่วนส่วนตัวโมนะคือว่า ข้าวก่ำอะหอมกว่า หอมกว่าข้าวเหนียวขาว อืม
ข้าวดำเนอะข้าวเหนียวดำเนอะ
อืม
ก็คนก็ไม่รู้
ถ้าเพื่อนชอบโมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel.